สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed นะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Lightyear Frontier นะครับผมวู้ฮู้นำมา มาแล้วอย่าโอ้ยานมาพอดีเลย บอกเลยว่า ต้องมีของดีๆมาขาย อีกเป็นแน่แท้ กระถางดอกไม้เหรอะมาดี เดี๋ยวเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความชุ่มฉ่ำแบบนี้นะฮะเหมาะกับการปลูกผักปลูกพืชเป็นอย่างยิ่ง และก็ออกไปขุดแร่ที่เราไม่ได้ขุดมานานแถวๆนี้ให้หมดเลยนะฮะจะเอาไม่ให้หมดเขาเลย หลังจากนั้นก็ออกไปผจญภัยต่อนะครับโดยที่ผมจะไปที่ อ่าป่าผาหินเอ้ยเออผาหินนะครับผมไอ้ตรงที่มีแร่ทองแดงแต่ที่น่าเศร้าก็คือแม่งไม่มีทองแดงเกิดเลยดิ ผมก็เลยเลยไปที่อ่าตรงอยู่ข้างๆนะที่เป็นไอ้ที่มันต้องใช้น้ำเลเวลสองเอ้ย ปืนฉีดน้ำที่อัปเกรดนะเพื่อไปฉีดไอ้เจ้าฟองเหนียวเหนียวหนึบนั่นนะครับ พอเราอัปเกรดอ่าการกดคลิกขวาค้างและให้กระจายเป็นวงกว้างนะให้น้ำแตกเป็นวงกว้างอ่ะมันทำให้การ เอ่อฉีดน้ำฉีดสารพิษพวกนี้นะครับดีขึ้นมากเลยมันเร็วขึ้นมากเลยครับแต่ว่าก็ได้แหละฮะมันเยอะเหลือเกินว่า <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยสงสัยจะใช้เวลามาสักสิบปีมั้งนะตรงเนี้ย ก็ต้องบอกเลยว่าการทำความสะอาดที่นี่นะมันใช้เวลาค่อนข้างนานมากเลยครับก็คือยันหว่างจริงๆอ่ะเออก็แบบว่ามันมีพืชด้วยนะมันมีพืชให้ต้องดูดด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ อย่างดีมันมีน้ำอยู่ตรงกลางอ่ะให้เติมอ่ะ
Look at that! Another region fit for life. Speaking of, you want to know what P R P
ว้าว หลังจากที่ผมได้ทำการทำความสะอาดที่นี่เสร็จแล้วนะผมก็ได้ทำการทำการเยอะจังวะ นั่นแหละก็ได้เดินตรงไปกลับบ้านนะครับแต่ว่าไปอีกทางหนึ่งไปทางที่ยังไม่เคยสำรวจครับแล้วก็ได้เจอกับต้นไม้ใหม่นะแล้วก็ขุดกลับบ้านแม่ง พอเดินตรงไปหน่อยนะก็เจอกับน้ำเหนียวนะผมก็เลยควักจุดสองห้อยของผมก็คือปืนฉีดน้ำผมออกมาแล้วก็ฉีดลงไป อ้าวเวนมันต้องใช้อัปเกรดอีกขั้นหนึ่งนะครับโอ้โหมันจะเหนียวได้ขนาดนั้นวะ ในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้นะก็ต้องเดินต่อไปนะครับด้วยความเศร้าสร้อยจนกระทั่งนะผมได้เอะเห็นเอะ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 เห็นเออเออนั่นแหละเห็นอะไรบางอย่างนะที่อยู่ด้านซ้ายมือ มันเป็นกำแพงสีม่วงๆเหมือนโบราณสถานนะครับ ด้วยความสงสัยผมก็เลยเดินเข้าไปดูแบบว่าตรงดิ่งเข้าไปก็เจอกับโอ้มันน่าจะเป็นทางเข้าแล้วแหละและสวยซะด้วยนะเนี่ยตรงนี้ด้วยความที่ขึ้นชื่อว่าจอมเผือกนะผมก็เลยเดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะยังไม่เข้าก่อนยังยังนะฮะเพราะมันมีทางขึ้นอยู่ก็เลยไปเผือกตรงนั้นก่อน และปลายทางนั้นก็คือลูกโอ๊กนั่นเองนะโหแม่งโคตรคุ้มเลยโอ้เหลือเชื่อ แต่ความเฟลก็จะมีความเฟี้ยวอยู่นะ ก็คือผมได้เจอกับถ้ำน้อยนะฮะ ที่อยู่ตรงใกล้ๆกับลูกโอ๊กนะครับ ผมก็เดินเดินเข้าไปดู แล้วก็โอ้โห แม่งเหมือนเดิมนะนี่หว่า แต่เพิ่มเติมคือมีดอกไม้สีเหลืองนะครับ ที่เราจะเอาไปอัปเกรดของได้นะ และก็มีของมีค่าอย่างอัมพันธ์นะครับ ที่อยู่ข้างบนนี้แม่งซ่อนอยู่ซะแบบแหมเอาซะเด่นเลย ผมก็ขุดออกมานะ เพื่อจะเอาไปสกัดเป็น ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็ไปทำลายโลกอีกทีหนึ่ง หวังว่าในนี้จะเป็นยุงนะ โอเค ถึงเวลากลับเข้าเรื่องแล้ว ผมเดินตรงไปเพื่อเข้าประตูแล้วปิ๊บก็บอกว่า
More ruins. I haven't seen these ones before.
เอ้ยนี่โบราณ
I gotta admit, they do look a lot more intriguing from your point of view.
สถานสุดเฟี้ยวนี่หว่า จากด้าน บนนี้ปิ๊บเขาบอกว่า
Whatever material they're made of is incredibly resistant to scanning.
เขาสแกนแล้วแต่มันมันสแกนไม่ติดไว้มันเหมือน ป้องกันการสแกนไว้แบบดี
From up here, they have the same readings as a dull rock.
มากด้วยนะฮะ คือพอสแกนลงมา มันเหมือนเหมือนสแกนหินเลย
And I find most rocks fascinating.
และแน่นอนนะหน้าที่ของเรานะก็เหมือนเดิมครับผม หาโบราณวัตถุนะครับผม แปด ชิ้นนะเดี๋ยวดียังมีแค่ แปด ชิ้นเนาะ
What a fascinating discovery!
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่มันเหมือนกับอะไร ผมว่าน่าจะเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะหอศิลป์เหรอ <laughs> โคตรเหมือนหอศิลป์เลย นี่รูปภาพหรือเปล่า
That's all we need.
จากการวิเคราะห์ของปิ๊บคุงนะครับ ก็ได้ข้อสรุปมาว่าที่นี่นะฮะ มันคือโบสถ์นั่นเองนะครับผม เป็นสิ่งที่มีสิ่งสักการะมากมายอยู่ที่นี่ แต่ว่าดูเหมือนมันจะไม่ได้ถูกทำลายเพราะเก่านะครับ แต่มันอาจจะถูกทำลายเพราะว่ามีคนมาทำลายนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของศาสนาอะไรพวกนี้เนาะ ก็เหมือนในชีวิตจริงของเราในประวัติศาสตร์ครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ทำลายกันเละเทะไปหมด จบจากวิชาประวัติศาสตร์นะมาสู่วิชาผจญภัยกันเลยดีกว่า ผมได้ทำการเดินออกจากโบราณสถานนะฮะ แล้วก็เดิน ไปตรงไปที่บ้านนะ ก็เจอกับป่าเหลืองอ๋อยอีกแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมจะไม่เดินเข้าไปในป่านะครับ ผมจะเดินอ้อมป่าเอา เพื่อจะเจอของดีๆ น่านไงเจอแล้ว ดอกไม้สีขาว ขาวจั๊วะนะฮะ โอ้โห ได้วัตถุดิบมาอีกแล้ว และตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น เอ่อ ทะเลนะครับ ผมว่าฝั่งนู้นน่ะ มันน่าจะเกาะ เกาะฝั่งนู้นนะ ผมว่ามันน่าจะข้ามได้เว้ย แต่ไม่รู้ว่าจะข้ามยังไงนะครับ จากการดูของทิศทางนะครับ ถ้าไปตา เอ่อ ถ้าไปเลาะไปตามเนี่ย ก็จะเจอกับบ้านเราที่อยู่ตรงริมทะเลพอดีนะฮะ ผมก็เลยทำการเดินเข้าไปแม่งเลย เอ้ย อะจะอะอ่า อ่อนแอ นี่หุ่นเหล็กหรือหุ่นกระป๋องวะเนี่ย พอเดินไปสักพักก็เจอกับบ้านยังไงเล่า แต่เดี๋ยวก่อนเลี้ยวขวานะ เพื่อไปดูว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะฮะ มันสวยดี ก็เลยลองมาดู ตรงนี้มันมีดินที่สามารถเดินได้ด้วยนะครับ ก็ ก็ดี แต่มันต้องมีของดีแน่ๆครับ จากทรงและจากประสบการณ์ สี่พัน ปีในการเล่นเกมพวกนี้มานะครับ อันนี้หรือเปล่าอ่ะหอยโอ้ยยังชอบเลยหอยเนี่ยเอามาทำไม ก็ต้องบอกเลยว่าโคตรจะเสียเวลาเลยว่ะ <laughs> กลับมาปลูกผักที่บ้านดีกว่าไหมเนี่ยนี่ฮะโอ้โหผักของเรา ออกดอกออกผลเรียบร้อยนะฮะก็ต้องทำการ ดูด พอเราเสร็จกิจนะครับ <laughs> เสร็จกิจเลยวะเราก็หันมาสร้างบ้านต่อละบ้านแม่งยังสร้างไม่เสร็จเลยเนี่ยตอนนี้ก็เหลือแค่ เอ่อไออะไรนะโครงครับของอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ จัดมาเลยเลยอันเดียวเองเจาะเข้าไปโอ้โห บ้านบ้านสวยเป็นเหมือนกระต๊อบมากกว่าเนี่ยน่ารักฟุ้งฟิ้งเชียว ไปแล้วถึงเวลาที่จะหลับนอนดีกว่านะฮะ อ้าวเช้าอันสดใสนะก็ถึงเวลาทำงานไง โดยวันนี้นะผมจะทำการ ทำภารกิจนะครับตกแต่งบ้านสามชิ้นนั่นเองนะครับผมก็มาดูว่าตกแต่งเพื่ออะไรวะนะครับผมก็นั่นแหละเลือกมาเลยฮะแล้วก็ตกแต่งมาให้เต็มที่ไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรหรือเปล่าไงคือเน้นสวยงามไม่เน้นใช้งานนะ <laughs> แต่ดูเหมือนว่าจะมองผิดไปนะเพราะว่าการตกแต่งบ้านจะทำให้เลเวลบ้านเราเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะส่งผลอะไรหรือเปล่าดูเหมือนมันจะมี buff ด้วยนะ buff ที่ตอนที่เรานอนมันจะมันปลดล็อกมันล็อกอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเราแต่งบ้านไปถึงเลเวลที่มันกำหนดมันน่าจะปลดล็อกเอ่อ ไอ้ perk นะครับที่เวลานอนปุ๊บก็จะได้ perk นั้นมาตอนเช้านะ พอผมเอ่อเสร็จจากการสร้างบ้านนะครับตกแต่งบ้านเออผมก็ได้ทำการ craft นู่น craft นี่ไปเรื่อยนะครับแล้วก็เจอกับนี่ดินเหนียวนะครับ วัตถุดิบดินเหนียวนี่เอามาจากไอ้กังหันนะครับผมมันจะเป็นผงดินเหนียวไว้แล้วก็มา craft ที่นี่ต่อ และไอ้ดินเหนียวเนี่ยจะปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างนะที่จำเป็นกับการดำรงชีวิตของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นนะนี่เลยหูยแปลงเพาะปลูกขนาดใหญ่เบิ่มนี่ มันใหญ่มากๆเลยครับโคตรใหญ่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะแต่มันต้องใช้ดินเหนียวไงเออเนี่ยอืมปลูกทีนี้แบบว่า สนุกสนานน่ะ ภารกิจต่อไปนะครับที่เขาให้สร้างก็คือ outpost นะครับผมซึ่งผมไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องสร้างอ่ะก็เลยสร้างแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ อะแล้วไงต่อโต้ตอบ อัฟ อัฟไหนอ่ะเฮ้ย อัฟนี่เหรอใครวะน่ะ เหมือนจะมีคนเอ่อ จอดยานมานี่นะครับ เขาชื่อว่าอัฟ สวัสดีครับ ไปคุยสักหน่อยสิ
Ah, so nice to see you.
โหดู
Huh?
หนวดน่ารักเชียว
Indeed.
โอ้โหภาษาอังกฤษซะด้วยอย่างนี้ก็ต้องสสคริป
Right. I wonder.
แล้วประเด็นคือไอ้เจ้าอัฟเนี่ยแม่งเลือกมากนะครับผมเขาเอ่อมันต้องให้สร้างรั้วสวนเป็นแบบดอกไม้ครับเป็นเป็นพุ่มพุ่มรั้ว <laughs> เหลือเชื่อว่าเอาไปทำอะไรวะน่ะ แล้วก็มีเครื่องอะไรไม่รู้ครับที่ต้องสร้างเหมือนกันนะตรงใกล้ๆนะฮะ อันนี้ก็ต้องทำตามภารกิจไป แต่ดูเหมือนว่าส่วนที่มีปัญหาจริงๆนะก็คือไอ้เครื่องบ้านนี่นะครับที่ต้องใช้วัตถุดิบ คริสตัลแดงที่ซึ่งผมเอาเอาไปย่อยหมดแล้วแล้วก็ ลวดทองแดงที่แม่งอยู่โคตรไกลแล้วหมดไปแล้วด้วย <laughs> จัดเลยละกูก็ต้องไปหามาใหม่อีกโอ้โหแย่เลยไกลซะด้วย แต่สุดท้ายทางที่ผมเลือกก็คือเอ่อ ช่างแม่งนะครับแล้วก็ทำสวนดีกว่านะครับผมเดี๋ยว part หน้าค่อยว่ากันใหม่โอเคป่ะ <laughs> มันมืดแล้วนะดูดีบ้าจริงๆคือไปทำสวนมาด้วยเมื่อกี้ก็เลยแบบว่านานกว่าเดิมนะครับแล้วก็ขี้เกียจเดินไปดูด้วยนะครับแต่ part หน้าผมจะไปทีเดียวเลยเนาะ โอเคก็ part นี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับโอเคคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมกันเลยโอเคบ๊ายบายโอ้โหเย้